สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับผมเนาะกลับมาแล้วครับผมมาตามอาจารย์สิงห์ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อสวัสดีครับผมพ่อครับผมครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
เป็นในพ่อของมือนี่พ่อ
โอ้ยเขาจะเลยวิ่งเลขดับนั่นแหละ
ยันบ่ครับผม
จับคู่ไปลงล่าง
จับคู่ตัวใดพ่อลงล่าง
เก้าหนึ่งเดี๋ยว
เก้าหนึ่ง
เออ
ให้บนที่พ่อ
ไอ้โบนห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
ให้บนห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
เออไปลงล่าง
ให้เก้าหนึ่งบนออกเก้าหนึ่งล่างจ้ะครับ
ครับผมเด้อ
อืม ครับผมครับ บริมาหาพ่อดนแล้วครับผมเนาะ กลับมาแล้วครับผมอาจารย์สิงห์ครับ
เออ เดี๋ยวเขียนว่าไม่ได้เขียนเอาเลขอยู่
เต้นบ่พอ
อืม รอแป๊บหนึ่งเด้อ
ครับผมได้พอครับ
สักสามนาที
ได้ครับผมพอครับบ่เป็นหยังครับ
อืม
งวดที่แล้วเก้าหนึ่งครับผมเนาะ
เออ
เป็นได้พอข้อมูลที่พอเลขเขาบ่ครับผม
เลขเขาเลขวิ่งกับเขาเลขเด็กดับเลขเขาตลอดอยู่
อ๋อเขาเลขวิ่งก็เลขดับ
เออหลักสิบล่าง
แต่ว่างวดที่แล้วให้เก้าหนึ่งบนที่พอ
เก้าหนึ่งบทลงล่าง
ลงล่างครับผม
ล่างให้เก้าศูนย์
ล่างให้เก้าศูนย์โอ้ผมเสื้อเก้าเก้าเก้าหกเก้าสี่เก้าศูนย์พอ
ครับผม
ออกปองขาดครับผมเนาะออกเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดครับผม นี่ครับผม ตำล่าครับผมเนาะ ตำลาเพียบเดียวครับ
จำจำได้เขาที่ดี
แม่นบอกว่า
เออ
อืมนี่ครับตำล่าเขาดีครับผม พอว่าครับ ตำลาเข้าดี นี่ครับผม
เดี๋ยวมันบอกว่านันซุกนะเจ็ดแปดเก้า
ใครพอ วันศุกร์เจ็ดแปดเก้า
เออ ตัวนี้ดำๆแปดที่สาม แปดที่สาม
นี่บ่ นี่บ่พออ๋อวันศุกร์
เออวันศุกร์ เออเดือนสกาวซี่บอกโยถ้าผมมีสามตัวบนถือเรื่องกัน
อ๋อครับผมนี่ครับวันศุกร์
วันพุธออกหนึ่งสี่
เก้าเจ็ดแปดมาเก้าเจ็ด
วันวันพุธหกหนึ่งสองออกหนึ่งสี่นะ
วันพุธ ครับผมนี่ครับ ออกหนึ่งสีครับผมเนาะนี่ครับผม ก็ถือว่า สูตรของพ่อครับผมเนาะ ใส่ได้อยู่ครับผมนี่ครับ
ไป
ออกวันพุธครับหนึ่งสี่ตรงๆครับผมนั่นนี่ครับกำลังวันอันนี้หกหนึ่งสี่ ชนที่หนึ่งนี่ครับวันศุกร์ครับเก้าเจ็ดแปดครับ นี่ครับผม
แปดสอง
มีคนมาหาพ่อไปพ่อ
เดือนสกาวก็เป็นหนึ่งขึ้นมา
อืม
แปดเก้า
ได้ไปครับผมเพิ่นได้ไป
บ่ทันแล้วสั่น
เพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาก่อนเด้
ไปจะได้กลับไป เป็นมาก่อนบ่มันยังยากอยู่นะ
อ๋อครับผมพ่อ นี่ครับผมเนาะ
แปดสี่
เขียนให้ครับผมนี่ครับ วิ่งบนสามตัวครับ แปดเก้าศูนย์
แปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
ทำกันแบบสดๆครับผมเนาะแล้วก็ลงให้ เอฟ ซี ทางช่องเลยครับ
ศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์
อืม
อืม เอาเลขดับไป
เขามาได้อยู่บ่
ได้ครับผมแม่ครับว่าเป็นยังครับผม
ครับกับผมโอ้ยจะแม่นเพิ่นหลาย
อืมนี่ครับ
นี่อันนี้ชิ้นนี้เป้าให้แน่เอา แค่นี้ล่ะเดี๋ยวจังป้าจังมาเอาเด้อจังเอาดอกนี่นี่
ยังไม่ไปเอาเด้อ เออโอเคโอเคโอเค
จบเจือเด้ออันนี้
โอเคว่างนี่นะเดี๋ยว
นี่ครับ
ขอบคุณครับไปแล้ว
เป็นทั้งช่างตัดผมแล้วก็ช่างเย็บผ้าครับผมเนาะ
เออ
<laughs>
โอ้ยขยันเลย
ตัวนี้รับยาวดับมาตลอดอยู่ดีขนาด
แม่นบ่ครับผม
ไอ้งวดเออคนเอาไปตัด ลด
อ๋อ
ต้นทุนลงหลายเติบอยู่
ครับผมพ่อ เหล็กดับบนดับล่างบ่พ่อดับบนอย่างเดียว
ดับดับล่างแบบนี้
อืมครับ งวดที่แล้วพ่อให้
เจ้าไปใส่คือบ่เห็นมาจากเสือ
ฮะ ผมบ่ค่อยไปใส่ตัวพ่อข้อมูลครับครับผมแต่บ้านครับผมตอนนี้บ่ค่อยไปใส่
บ่อยู่ที่เงินบ่ หลักร้อยน่าจะอยู่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองแปด
นี่ครับ เขียนให้สดๆครับผมเนาะ เขียนให้สดๆครับอาจารย์สิงห์
ครับ ร้อยบน หนึ่ง สองสาม แปดศูนย์เขียนสองเทียวอะ
อืมศูนย์แปดเออแปดศูนย์สองเทือบ่พอ
อืมบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังครับผม
เลขร้อยเลขล่างไหน
เลขล่างครับผมมันนี้
อืม เดี๋ยวผมเบิ่งแป๊บนึง
ดูกันสดๆครับผมเนาะนี่ครับ <laughs> นี่ครับอาจารย์สิงห์ก็เขียนให้ครับ
เออ วิ่งล่าง สิบหกกค
งวดที่แล้วเก้าหนึ่งบน ออกเก้าหนึ่งล่างครับ
อืม วิ่ง สี่หก
วิ่งสี่กับหก ล่างครับ
วิ่งสี่ หนึ่งหก แปดหก สี่สี่ สี่เจ็ด สี่หก สี่แปดสี่สอง
อืม ล่าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไปที่
เจ็ดคู่ครับ
เน้นไปที่ สี่เจ็ด
เน้นที่สี่เจ็ดครับ
สี่หก
เน้นที่สี่เจ็ดสี่หก
ลอง
เน้นสี่เจ็ดลองสี่หกครับ
เออ
ดับล่าง
ดับสิบล่างศูนย์กับแปด
ศูนย์กับแปดครับ
เออ อันนี้ต้องเป็นหกแปด
รอแป๊บนึงครับผมเนาะ อาจารย์สิงห์คำนวณให้เห็นสดๆครับผมเนาะ คำนวณได้เห็นสดๆครับ ว่ามีการตัดต่อครับผมเนาะ
หก
หกแปดที่พอบ่เป็นแปดหก
หกแปดก็ บอมันดับ
อ๋อ
ดับสิบล่างตัวดับยาวเลยดิ
ครับผม ดับศูนย์กับแปดล่างครับ
น่าจะสี่สี่สี่เจ็ดสี่หก ลอง
เด่นสี่เจ็ดรองสี่หกครับ
อ่ะเรียบร้อย
ก่อนนี่ครับผมเนาะโด่งดังมากครับผมอาจารย์สิงห์ ส่วนหลังมากเขาเนี่ยบอกแนวพอ
เลขวิ่งวิ่งนี่บ่พลาดจักเทื่อเลขดับซุ่มดับกับบ่ว่างบ่พลาดจักเทื่อเด้
ครับผมพ่อครับ
ตอนเลขจับคู่ จับล่างขึ้นบนจับบนไปลงล่าง เออ
อืมครับผม นี่ครับ วิ่งบนแปดเก้าศูนย์ที่พอ
แปดเก้าศูนย์
เด่นที่แปด
ครับผม
หลักร้อยหนึ่งสองสาม แปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดเก้า หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ เด่นที่แปดศูนย์ที่พอ
ครับผม
แล้วพอบ่บ่บ่ดับเก่าบ่อันบ่เอาใส่เก่าบ่ทุ่มนี่
นะ
บ่จับหลักเก่าอันบ่
บอกครับ
อ๋อ
ตัวเลขมันมาตัวนี้
อ๋อดับ
เออ
ดับหน่วยบนเก้า
เออ
ดับสิบบนเจ็ดกับสามครับผมเนาะ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะต่อไปครับเป็นล่างครับเป็นล่างครับทีเนี้ย นี่ครับล่างวิ่งล่างครับสี่กับหกเด่นที่สี่ครับจับคู่ครับหนึ่งหก หกแปดสี่สี่สี่เจ็ดสี่หกสี่แปดสี่สองเด่นที่สี่เจ็ดรองสี่หกครับดับล่างครับผมนี่ครับดับศูนย์กับแปดล่างเด้อ เดี๋ยวพอสองแผ่นครับผม แคปหน้าจอพร้อมกันครับผมเนาะ นี่ครับผมเอา แคปหน้าจอครับผมกับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ